ผมกับคุณโรม่าตัดสินใจเดินออกมาตามหาจุดหมายปลายทางของแผนที่ที่พบขณะทำลายหมู่บ้านกอบลินในคืนนั้น
ตรงนี้เหรอ
ครับ คิดว่าน่าจะสุดตรงนี้แหละครับ
งั้นไปกันเถอะ
ที่นี่มันไม่ผิดแน่ๆ สถานที่แบบนี้ไม่ใช่ที่ที่พวกมนุษย์จะอยู่ได้
ดูไม่คุ้นเลยนะ
ยอมรับเลยว่าตอนนี้ผมกับคุณโรม่าเก่งขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก โว้แจ็คพอตเลยล่ะ มีแค่ต้องถ่วงเวลาแล้วล่อมันออกไปแค่นั้น ถ้าฆ่าได้แค่ตัวเดียวทุกตัวก็จะตายด้วยกันหมด ถ้าเจ็บตัวหนึ่งทุกตัวก็เจ็บด้วยกันหมด แต่ว่าในสถานที่แบบนี้ถ้าสู้ตอนนี้คงโดนรุมตายก่อนแน่ เรามัวแต่คิดถึงวิธีหนีจนลืมนึกไปเลยว่าตอนนี้เราได้ทำบางอย่างผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง พวกมันตื่นขึ้นมาแล้ว
ด้านบน
เจ้าพวกนี้มันเป็นตัวอะไรกันแน่
ตรงนี้มันมีของใช้
พวกเราขึ้นไปเหนือผิวน้ำเพื่อที่จะหาที่หลบภัย ขอบคุณครับ พวกเราได้รับบาดเจ็บบางส่วนจึงรีบหาที่พักโดยเร็ว ถ้ำข้างหน้านี่น่าจะใช้การได้ละมั้งนะ
สวยจัง
ผมกับคุณโรม่าทำการปรึกษากันและตัดสินใจว่าจะใช้ที่นี่เป็นที่พักชั่วคราวเป็นตรงนี้แล้วก็คงจะถ่วงเวลาไว้ได้สักประมาณสองวันนะครับ
ถ้าหากว่า
งั้นเตรียมตัวกันเถอะ
ด้วยเหตุนั้นผมกับคุณโรม่าจึงสร้างโกเลมขึ้นมาเพิ่ม และก็จัดการให้พร้อมสำหรับการต่อสู้ ดูเหมือนจะมากันแล้วสินะ
ลงไปเช็คหน่อยดีกว่า
ที่เหลือก็แค่ล่อไปให้ติดกับ หลังจากนั้นก็เกิดการปะทะกันขึ้น เนื่องจากสกิลดาบของพวกเราโจมตีกันเป็นวงกว้าง ดังนั้นควรจะล่อมันมาและจัดการในทีเดียว เตรียมตัวนะครับ เราจะเริ่มใช้คอมโบนั่นกัน ตอนนี้แหละ ตอนนี้เจ้าปีศาจตัวนั้นถูกขังอยู่ในน้ำแข็ง แต่ดูเหมือนว่าพร้อมจะละลายออกมาได้ทุกเมื่อ จะว่าไปก็น่าคุ้นๆอยู่นะ แต่ถึงจะคุ้นแค่ไหน ฉันคงจำเป็นต้องฆ่านายน่ะ ขอโทษแล้วกันนะ ถ้าหากว่านายเป็นอย่างที่ฉันคิดจริงๆแล้วก็ไว้ฉันจะช่วยทีหลังนะ หลังจากผมได้สั่งฟ้าผ่าชุดใหญ่ไป พอกลับมาดูผมก็เจอกับดวงวิญญาณ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์อะไรสักอย่างแน่ๆ ระหว่างทางที่ผมจะหันไปดันไปเจอถ้ำเข้า ซึ่งถ้ำนี้ดูเหมือนจะไม่เคยมีมาก่อนการต่อสู้ ในโลกนี้มีตำนานการคืนชีพให้ผู้ตายก็คือการเก็บดวงวิญญาณของผู้ตายมาทำพิธี ซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจว่าพิธีที่ว่านั่นมันคืออะไร ส่วนวิญญาณที่ว่านี่อาจจะเป็นของปีศาจตัวนั้น แต่ถึงจะพูดไปอย่างนั้น เจ้าปีศาจตัวนั้นมันจะเป็นใครกันล่ะ คนที่หน้าตาคล้ายกับเจ้าปีศาจตัวนั้น ลักษณะแบบเดียวกับเจ้าปีศาจตัวนั้น ใครกันนะ ระหว่างที่คิดแบบนั้นผมก็ดันไปเจอเข้ากับสมุดเล่มหนึ่ง เนื้อหามีบอกว่า ช่วยด้วย เรื่องนี้ชักจะเริ่มน่าสนุกขึ้นมาเมื่อผมได้ทราบว่าดวงวิญญาณตัวนั้นเป็นของปีศาจตัวนั้น และสมุดเล่มนี้ก็ไม่ได้มาโดยบังเอิญแน่ๆ บางทีปีศาจตัวนั้นอาจจะยังมีสติ ซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจว่านั่นคือตัวอะไรกันแน่ และคนที่เป็นเจ้าปีศาจตัวนั้นคือใคร ส่วนเรื่องที่ว่าพอคืนชีพกลับมานั้น ผู้ที่กลับมาจะเป็นใคร ก็คงต้องลุ้นกันเอาเอง